สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบตัวนี้แล้ว
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบ
พอแล้วบ่
ไปยุดตอนเข้าไปตกใจ
ว่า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 สินั่ง
จะหยอกว่า
จะ
อ๋อ
ว่ามีแต่เก้าใบนี่แหละ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะของหลานนะเบิ้ง
เอาให้ เอาให้หลัง
นะเบิ้ง
อืมแบ่งกันอีกเนาะป้า
แต่งกันเด้อ
โอ้ย
ให้รักษานี่เป็นคลิปอ่าเพราะว่าข่อยก็ได้ร่มกับลุงเจ้าอยู่ดอกอยู่ไทยนะลุงใหญ่เจ้าน่ะเด้อ อ่าอ่ะไอ้แก้ว ให้เลย เฮาก็สิได้ไปสามต่อทางอื่นบัดนี้
โดยแม่นแม่น
อ่า
ได้ทำธุรกิจธนาคารการเงิน
สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะก็สบายดีกันตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย อ่าว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซ ปันสุขอีกแล้ว โดย มาพบมาพร้อมน้องตู้ไซมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเฮือนน้องนุ่นกับอ่าอ้ายตุซิดสองคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็คือว่าทางอ่าทีมงานที่ว่าอ้ายตุคำกับแม่ตุเด่นก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็ไปเวียกทางอื่นเนาะเพราะแยกกันไปพี่น้องเอ้ยน้องตุไซก็เลยว่ามากับอ้ายตุซิดสองคน อ่ะโอเคเนาะพี่น้องก็เสียงก็อยากดังเลยเด้อพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าเสียงของน้องตุไซบ่ชัดเจนกันเนาะ เพราะว่ามันใกล้แคมทางพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้พี่น้องทางน้องตุไซก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมเฮือนน่ะน้องนุ่นเนาะมาอัปเดตเฮือนน้องนุ่นพี่น้องเอ้ย ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาก็บ่ได้ มาถ่ายอัปเดตอ่าเฮือนน้องเพิ่นก็ สี่ห้ามื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาบัดนี้ก็ถือว่า แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเฮาก็ ไปเวียกหลายทางเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ น้องตัวน้องตู้ไซมาถ่ายล่าสุดก็ เมื่อ บ่าวแหล่เพิ่น ใส่ ติดบานประตูของเยียบแล้วก็บานประตูใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามามื้อนี้ห้องนอกห้องน้ำมีสั่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ไป โอเคเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งชมนำกันเลยเนาะก่อนไปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเบิ่งโฆษณาให้น้องตู้ไซนำแหน่เด้อพี่น้องเนาะ <sighs> เดี๋ยวเข้าไปหาเบิ่งชมกันเลยพี่น้องเอ้ยไป โดยพี่น้องไป และทางเงินน้องนุ่นเนี่ยโอ้ดินทรายนี่ก็ยังเรือลายเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้
เรื่องมานานเนี่ยกว่า
เบิ่งพี่น้อง
แต่ที่แรก
มื้อหน้าน้องตูไซสั่งมาเนาะรถหนึ่ง บ่เบิ่นฮอดครึ่งหนึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่พอพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าก็เลยว่าสั่งมา บ่พอห้องน้ำเนาะก็เลยว่าได้สั่งมารถหนึ่งค่ะกับปูนแล้วก็ อ่าสังกะสีสั่งพร้อมเนาะหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อหน้าถ้าไปเบิ่งถ้าไปติดตามก็อาจสิฮู้นะพี่น้องเอ้ย นะ เดี๋ยวเข้าไปนะ เบิ่ง ทางบ้านน้องนุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
อื ม
เกี่ยวกันเลิศเนาะสบายทั้งหลังกันได้
โอ้งามอีหลีเนาะ
ไปลองมาก่อนครับ
มันจะสิมันเข้าไปได้
อ่า
อื
อันนี้ไม่ให้ก่อน
ม
อะไร
สบายดีเด้อพ่อแก้วไอ้ตุซิดเนาะสบายดีสบายดีไอ้ตุซิด
อ้าวสบายดีน้องบี้สบายดี
โดย
เมื่อนี้มาสองคนลืมบอก
โดยมาสองตู้เนาะ
ลืมบอก เพราะว่าสองตู้เพิ่นรถตายอยู่ปากช่อง
<laughs> เพิ่นไปเวียกเพิ่นเพิ่นรถเพบ่
เพิ่นไปเรียกคือนี่แหละจะหมอน้ำแห้งหมอน้ำแห้งแล้วมันืดับ
อ ม โดย
อ่า ตัวเรียบร้อยเนาะไอ้แก้วเนาะ
อ่าที่โตงามแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แต่เจ้าของเพื่อนเห็นอยู่ว่าเมื่อกี้ เคยเห็นเก่าแต่บนมันเนาะ อ๋อ
น้องหลาเขาไปลองของดำ
น้องหลาเขาลองน้ำถ่ายกันแล้วว่ากี่นี่
ออกน้ำไปซื้อ
เออ
เออ
โอ้ยเราไปอันลองก่อนเนี่ย
ออกน้ำลงทำน้ำ
ไผดิสิเป็นเป็นคนแรกเนาะมันเปิดช่องนี้
ไปตัวบี้ตัวบี้ ตัวบี้ลองเลย
เอาข่อยเจ็บท้องพอดีเลยนี่
ให้ถ่ายก่อนให้ก่อนถ่ายคลิปก่อนทางลอง
อ๋อ
โอ้มันบริห้องเลยนี่ไอ้แก้ว
เดี๋ยวเราก็วิ่งงามเลย
อยากให้ตุสิทธิ์เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะสบายดีเด้อน้องไซหล่าเนาะ
โอ้เพิ่นว่าสิเอาห้อง
เอา
โอ
สบายดี
้
อ่า
ใส่ข้างเสือเลย
อนาคต
โอ้โห
อันนอกคนนี้ทางสักผ้าไว้จะตั้งมีจะได้ได้เนาะ
นี่ก็เป็นห้องโถงเนาะพี่น้อง กว้างอีหลี
ทางแก้ไหนกัน
อ่า
เป็นขึ้นมา สบายเลย
จะพาไปเบิ่งข้างในห้องพี่น้องเลย อืมนี่ก็เป็นทาง ด้านใน ด้านในห้องเนาะ
เนี่ยนะ
โอ้เสียงรถนี่พี่น้องเลย
ว่าเอาได้ถ่าย
โพดว่าดังโพดว่าดังเนาะกลางค่ำกลางคืนนี่โอ้ แบบว้าวเลยเนาะ
แน่
มีที่สดกันเนาะ
ทางทางไอ้ครับ ทางอะไร พยายาม คิดคิดว่าชีวิต น้อยไอ้ขอให้เจ้ามาเชียร์น้อยเอาเด้อว่าไปยันงบหมูบ่ได้น้อยนี่
บอกพอดีไปเลย
บ่พอดีแต่เขาบ่ได้ใช้งบตื่มเนาะ
เออ
ปูนเด้
ปู
พอดีบ่
ปูก็พอดี
พอดีเลย
พอดีเพราะว่าหาหันหานให้มันพอดีเลย
โดยเอ่
เพราะว่ามันกับ
อ
ซื้อ
ครับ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 เอาถือว่าจบ ภารกิจเนาะ
ถือว่าแหลมเทียมห้อยเนาะบัดนี้เนาะ
มี มีแต่อันอันซื้อกับมีแต่ประเภทแนวจะกิเตตัวนี้ ผู้สร้างนี่แต่นั่นแหละ
อ๋อ
ตัวนี้เพิ่มเติม
มีมีสองอย่างนะที่ไอซีตื่มใช่ไหมเนาะ
กับพี่เต๋
อ่า
เออคือใช้เวลาอ่าเพราะว่าเขาบ่บ่มีใส่ใส่ก็ได้มีใส่ตัวนี้ล็อกได้
โดยโดยโดยแม่นแม่นใช่อันนี้ล็อกก็ได้
เออใส่ในบาทที่ตา
เพราะว่าการเขานอนอยู่ข้างในเขาก็ใช้ล็อกเอาเนาะ
อะไรเนี่ย
ล็อกข้างในเอา อันนี้ไอ้แก้ว ที่แรกว่าสิ ผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิเฮ็ดนั่น ให้มันแล้วเลยเบิดนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าคือเพิ่น อ่าเพิ่นว่าอยากเฮ็ดให้ก็ได้แต่ว่าคือความหมายนี่ อยากสอนให้น้องนุ่น
เลย
ให้เพิ่นหา แหล่เฮ็ดน้องเบิ่งน้องหลา
เพิ่นสิได้อยู่
เรียนรู้เพื่อสิได้อันแต่ละบาทเนาะ
แม่น ให้เพิ่นฮู้จักความอดทน
เนี่ยว่าแต่ดีแล้วได้ได้ได้สำนี้ดีแล้ว
แม่น
เออเพราะว่ามันก็
แต่ว่าสำหรับเฮาบุญของน้องนุ่นเนี่ยได้จังนี้เนาะ
มันมันบ่ได้คนน้อยนะ
อ่า
มาเทียบเห็นเรือนเดียวตัวนี้ลื่นนะ
ตอนนี้ลื่นกว่าเนาะ
เออเรือนเดียวมัน มันแค่หาแมตรอันนี้
โดยที่แรกเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเฮือนให้แล้วแหละ เพิ่นก็สิพาน้องเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยอยู่เฮือนเพิ่นผู้แหละเฮือนเจ้าของที่เพิ่นช่วย เพราะว่าน้องนุ่นคือสิ อ่ายังบ่พร้อมดอกเนาะเพิ่นคือสิไปเวียกไปงานคนหมอกคนมันเพิ่นนั่นแหละ
โดยโดย โดย
ตัดอ้อยตัดหยัง แล้วก็คือเรื่องขึ้นเฮือนนี่ เฮาก็สิบ่ได้ จัดให้
โดยมีแต่เพิ่นหาวิธีเองเพิ่น
เนาะไอ้แก้วเนาะเฮาก็ได้ปรึกษากับไอ้แก้วแล้วก็กับผู้ใหญ่ครับ
โดยแม่
เพิ่นก็ว่าให้น้องนุ่นครับป้าน้องหยัง พี่น้องเพิ่นจัดการเนาะ
ให้เพิ่นหามื้อหายามเองเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็เลยบอกว่าประมาณเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนสามเดือนสี่
อ่า เพิ่น
ตกประมาณเดือนสามเดือนไหน
เอา เฮาก็ยืดเยื้อยาวนานเบิ่งเติบได้นี่เนาะเฮือนน้องนุ่นนี่
โดย
มันบ่ลงหรอกแต่ที่แรกก็แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าแต่แต่ที่แรกวางแผนว่า ก็อยากให้น้องนุ่นเพิ่นเป็นคนเฮ็ดแต่งอยู่แต่งกินให้ เพราะน้องนุ่นต้องได้ไปเวียกอีกบาดนี้
หาเงินเพิ่นเนาะ
เงินเพิ่น
กล
คือ
บ่ติบ่ว่าเนาะเฮาก็ได้เฮาก็ปรับไปตามสภาพเฮาก็ได้
มัน โดย
โดยแม่นเอาเป็นหยัง
อ่า เฮาก็ให้ทางเขาไอ้แก้วแต่งกินเองอีก
แม่น
อืม คักๆไอ้แก้วเอ้ยเอ้า วันนี้ก็สิพักผ่อนก่อนสิมาเนาะ
โดย พักผ่อนก่อน
พัก พักผ่อนก่อน
เออ
พักผ่อนก่อนเฮือนเฮือนสะบัวกันเรียบร้อยเนาะ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วเรียบร้อยอืม คืออันเพิ่นเฮ็ดบัวขั้นใดนั่นเพิ่นเสริมเพิ่นเจ้าเฮ็ดเสริมให้บ่เรื่องใดๆอะ
ก็เพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดเย็นมาแล้วนะ
อื
ก็เลยเลยเลยเฮ็ดให้เลย
ม เฮ็ดให้เลยแถมให้แถมให้
โดยเพราะว่ามัน โดยเพราะว่ามันจะทำมันแล้วมันเห็นว่าเฮือนบ่อยู่ข้างในคือบ่บ่ว่านั่นนะ
อ่า
เห็นขึ้นอย่างนี้สิเฮ็ดบ่ได้เลยมันเพียงเลย
อ่าเลยเลย
อืม
เท่า
คันคันสิไปสิจากกันก็เฮ็ดให้คิดฮอดแล้วเนาะเฮ็ดให้จบเฮ็ดให้จบงาน
โดย จบเลย
เพราะว่าเพิ่นมีรถเด้เนาะสมบัวเพิ่นก็ใจที่เอารถเข้ามาในเฮือนเพิ่น
ขี่ขึ้นง่ายเนาะเอาขึ้นง่าย
ได้เด้ ว่าเฮือนสมบัวสูงเด้เนาะ
ออกแบบเองได้
อื
ออกแบบเองเลยบ่ได้มีแบบคนนั้นนี่นี่
ม ให้สมบัวบ่ออกแบบเอง
สร้างเอง
โอ้ก็ได้ว่าซับพอย
อันนี้ว่าให้เขาอ่า
เพราะว่าเราเรา นี่นี่นะชีเราเราไปบึ้งถึงตามอะไรน่าจะยาก
แม่นแม่นแม่นเพราะว่า ไปเห็นในคลิปเก้า
โดย
งามงามงาม
เจ้าเห็นแล้วบ่ข่อยยังบ่เห็นสมัยตุซีเด้
เห็นแล้ว
โอ้
เอามาเอาเอาติดเป็นกะโหลให้งามเนาะให้งามแต่ว่าอันนี้เขา เทปูนซื่อ
อ๋อ
เทปูนซื่อ อ่ะประมาณนั้นเดี๋ยวทางไอ้แก้วก็ ตัวเจ้าชื่อกระเจตั้งหากประมาณเท่าไหร่อ่ะ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเนาะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเงินเลยได้ป่ะนี่พ่อเดี๋ยวพ่อ
ดีแล้วพ่อดู เพราะว่าให้อันนั้นไปซื้อ ของวันเกิด
เออ
เราว่าพร้อมอยู่สงสัยเรายังบ่พร้อมร้อย พร้อมอยู่
อ่ายืนนี่เนาะอ่า Happy birthday
Day to you เออเออ
ว่าเอามีเค้กให้แก้วสีหน่อยเนาะ
โดย
มือวันที่สอง
อ่ามือบ่มันเกิดโอ้สุขสันต์วันเกิดแก้วสุขภาพแข็งแรงเด้ออ่าแต่ว่าเขามี มีของขวัญให้
มีเค้กก้อนใหญ่
เตี้ยเตี้ย
โอ้กระดอกเค้กก้อนใหญ่
แม่เตรียมให้เพิ่นแล้ว อ่า แต่ก็เป็นค่าแห้งของเพิ่นนั่นแหละ
โดย
อ่าแต่ก็ซ้ำของขวัญเนาะ
เป็นเป็นของขวัญ
ของขวัญได้นี่ของขวัญให้แก้วได้นี่เนาะ
เลย
เดี๋ยวนับก่อนเด้อนับให้แก้วก่อน หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ เบิ่งอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบ
พอแล้วบ่
ไปหยุดตอนเข้าไปตกใจ
แล้วว่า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 ที่นั่น
จะหยอกว่า
อย่าว่ามีเก้าใบนี่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะของหลานนะเบิ้ง
อืมแบ่งกันอีกเนาะ
แบ่งกันเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบเนาะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาบ่แม่นให้ข่อยบ่ จะได้ว่าให้ข่อยเนาะ
บอกว่าเท่าไหร่
โอ้
พันกันเนาะอ่าเพิ่นกะจิเอาไปจ่ายลูกน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
เนาะ แต่ว่าจบสองหลังเนาะ แต่ว่ายังคิดไอ้แก้วหลังขบวนเงินเอส เดี๋ยวทิศทิศสิมาเดี๋ยวผู้แหลมืออื่นทางเมืองสาวทิศนี่แหละจัดการให้ไอ้แก้วเนาะ อ่า ครบถ้วนเนาะไอ้เนาะ อ่าเสียดายแต่เจ้าของเพิ่นยังบ่อยู่มื้อนี้คิดว่าสิมอบให้ก็สิอวยพรให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าประมาณนั้นแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะสิให้ป้าเพิ่นเนาะไอ้เนาะ
โดย
เอาไปสิไปมอบนำกันเนาะ ไปมอบนำกันอ่า เอาไปให้อันป้าเพิ่น ให้เพิ่นจัดการคือน้องหลาว่าเนาะน้องเนาะ
โดย
เพิ่นหามือหายางเอา คือว่า เฮาเฮ็ด เต็มที่แล้วเนาะ
โดยแม่
หน้าที่ของตุชิตกับไอ้แก้วนี่ถือว่า
จบ
จบแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ตามคำสั่งได้ทุกอย่างเนาะ
แม่น
ถ้าว่าผู้ใหญ่ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหน หรือว่า คิดว่ายังอยากช่วยน้องนุ่นต่ออ่าจากการให้ทาสีหรือว่าติดกระดานหรือว่าติดกะโหลเนาะ
โดย
โดย
กะคันมีงบคันมีงบคันอยากช่วย กะส่งมาเนาะเดี๋ยวตุชิตกะ สิให้แก้วจัดการให้ ตื้มให้ได้เนาะคันว่ามีงบแม่นหรือว่าจะติดต่อทางน้องหลาโดยตรง
บ่เป็นหยัง
เมื่อน้องตัวบี้ก็ได้เนาะ
โดยโดย
อ่าถ้าเพราะว่าทางพี่เจนเพิ่นเพิ่นกะสุดสำนีเขาอธิบายไปน้อยเนาะ
โดยแม่
อ่าถือว่าเพิ่นก็เบิดหลายเติบได้พี่เจนกะ
แม่
โดย
บ่แม่นสองแสนกว่าพุ่นบ่อะไรนะ
ยันยันขนาดนั้น
รวมถึงแนวกินแนวอยู่แล้วก็รวมถึงเงิน
แม่
เพิ่นให้น้ำมันรถเฮาพร้อมเฮาว่าตรงๆเลยได้อันนี้พี่น้อง เพิ่นฝากมาแต่ละเทื่อเพิ่นเพื่อให้น้ำมันรถน้ำอีกแล้วก็ค่ากินของไอ้แก้วอีกแต่ค่ากินก็ยังบ่จากนั้นนะเนาะ
แม่
เพื่อไอ้แก้วเพิ่นก็ซื้อกินเองบ่ซื้อเอง แต่ว่าซอยๆเอาซอยกันเอาบุญนั่นแหละพี่น้องไอ้เนาะ อ่า บัดนี้เดี๋ยวสิพากันย่างไปมอบกระแจเฮือนแล้วก็แต่ก่อนอื่นก็สิ ทางเฮานี่สิขอบขอบใจพี่เจนก่อนเนาะ
โดย
สิขอบใจแทนน้องนุ่นเพิ่นเพิ่นบ่อยู่กะ ขอบใจแทนเพิ่นแล้วก็เฮาก็หวังว่าอนาคตเพิ่นอาจสิคิดเห็นอ่าในสิ่งที่ พี่เจนเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
โดย
หวังว่าเพิ่นสิเห็นคุณค่าของเฮือนหลังนี้เนาะว่าถ้าว่าเพิ่นสร้างเองนี่ สิว่ายากเติบแก้วเอ้ย
แม่
เพราะว่าพ่อก็ยังอยู่ บำบัดอยู่ข้างในพุ่น
โดย
เนาะ
แม่
ประมาณอ่ะกับ ทางตุชิตแต่ละ ทางไอ้แก้วเนาะทีมงานช่างแก้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่เจน
โดย
และก็ เอฟ ซี วัตถุคน ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนหลังนี้เนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย
ที่ตลอดมาจนจนมาฮอดมื้อนี้คือมาเฮากะคิดว่าเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ก็ขอให้เอื้อย เจนจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเรื่อยเด้อขอให้เอื้อยได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็ขอให้สิ่งที่เอื้อยเฮ็ดนี้ไป อ่า ค้ำจุน ครอบครัวเอื้อยและก็ตัวเอื้อยตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อ
สาธุ
ไอ้แก้วมีหยังว่าบ่
ก็ โอเค กำลังกำลังใจให้แก่ทีมงานสร้างแก้แก้กับบ่มีหยังก็มีแต่ขอขอบคุณขอบคุณนี่แหละ เพราะสันเด้อความเจ็บจะได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้มีอายุสุขภาพแข็งแรงจนกดสา
สาธุอ่ะ
ธุ
ไปเอาไปส่งมอบอ่า
กระแจ
กระเจบัตร
โอ้
เนาะส่งมอบกระเจจะมาถ่ายรูปเนาะ
นี่เด้อ ให้น้องหลาน้องหลาปิดประตู
แม่แม่
ปิดประตูแล้วบ่ได้หรอ ไปไป
โอ้ยแบ่งกันอะไรบ่
เดี๋ยว
เออน้องหลากักแล้วเนาะ
ก็ได้ว่า ปลายมันบ่ให้ข่อยบ่
เดี๋ยวคอยเจอ
ป้า อาพี่พี่เจเขาก่อนเนาะ
อ่ะ เนาะ
แล้วไปสิไปมอบไปแจแล้วกัน
อืมไปเบิ่งห้องน้ำ
แต่น้องแจ
โอ้
จะใส่ดอก
ถือว่ากว้างเติบเนาะ
โอ้ยังยังยังแสนหนึ่งเด้เนาะ
อืม
เนอะ
มาเด้อ ยังแสนหนึ่ง อ่ะไอ้แก้ว ตาคือว่าเป็นซื้อไปเจใช่ไหม
อืม พี่น้องนี่เนาะ คือว่ามอบเงินมอบคำให้ค่าสร้างที่เรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าเป็นมอบกระแจเฮือนให้ ป้าน้องนุ่นเพิ่นเอาไว้เก็บไว้ให้เนาะพี่น้องเอ้ย ข้างนอกก็ถือว่างาม ขนาดน้องตู้ไซได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยจักสิมีบุญวาสนา
พามาเบิ่งของน้ำข้างนอก
มีได้ส่ำน้องนุ่นเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ย ถือว่าดีแล้วน้องนุ่นเพิ่นได้ส่ำนี้เนาะ
อาจารย์โอเคอยู่บ่
ถือว่า
โอเคเนาะงาม
แล้วพี่น้องเอ้ยงามบัดนี้
ว่าไม้เขาก็ใส่อ่ะ ใส่เฮือนหลังเก่าเนาะเห็ดเนาะไม้เนาะ
หลังคาหะบ่โอ
แมน้
เป็นไม้เก่า
อันโป่งโป่งโป่งไม้อ่ะ
แต่บ่เป็นหยังดอกเพราะมันก็ยังแข็งแรง
แต่มันก็ไม้ได้ไม้ไม้ยังดีมาได้พี่น้องมันเป็นไม้แกนไม้แกนไปได้
แม่น
ตอกตะปูยังไม่อยากเข้า
โอ้ที่โท
ไม้แข็งนะ
มาพี่น้องมันเดี๋ยวพาพี่น้องรอเบิ่งอ้อมๆบริเวณเนาะ อืม ทางข้างทางหลังเด้อพี่น้องอันนี้เนาะทางหลังก็สิมี ประตูเป็นอ่าประตูปล่องเอี่ยมสองปล่องเนาะพี่น้องเอ้ย อืม อืม หินแห่กระเรืออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้แห่กระเรือเป็น หลายเติบพี่น้องเอ้ย ที่หน้าบ้านนี่ก็ผูกทางหน้าอีกพี่น้อง ทางหน้าก็เรืออีกดินแห่หินแห่เนาะ
ป้าไปอยู่เรื่อย
โอ้ถือว่าเท อัน
อ๋อ
กันเปื้อนทางหน้าถือว่า
มอบให้น้องเมย์ก็ได้
ได้เบิดนะพี่น้องเอ้ย
น้องเมย์ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวมันจะหักก่อนเพราะว่าเพิ่น
นี่ก็เป็นทางข้างเนาะพี่น้องเนาะ
การที่ให้โทษเพิ่นมากเพิ่นก็ ค่าเวียกนะไป
อืม
ไปเวียกไปเฮ็ดหาเงินนี่แหละ
แม่เพิ่นน่ะบ่
โดยแม่น้องเมย์
ไปชอบอยู่หากินที่เจ้าเนาะ
มอบกุญแจเฮือนให้แล้วบัดนี้เนาะอ๋อ
เดี๋ยวก็ได้มันเตรียมฝา
อ่ะ แม่น้องเมย์เด้สบายดีน้องเมย์
อืม
เรื่องมีมีมีของขวัญชิ้นใหญ่ได้มามอบให้
แล้ว อ่า
เป็นลูกลูกน้อยๆแต่ว่าเป็นของของขวัญชิ้นใหญ่
แมน
เฮือนบัลลังก์เลยมอบให้เพิ่น
อ่ะ เป็นหลังเลยเนาะว่าเบิ่งทางหลังเฮงบักใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย
เนาะ โอ้
สำเฮือนข่อยผู้ประจัก
โอ้ มันก็ธรรมดาแล้วผมอ่า
เดี๋ยวมอบกระแจให้น้องเมย์
โดยอ่ะ อ่ะน้องเมย์
เนาะ แต่ไอ้สีบอกว่าคือเรือนหลังนี้นี่แม่น ให้ พ่อพ่อน้องนุ่นนี่ก็ มีสิทธิ์น้องนุ่นนี่ก็มีสิทธิ์คนละครึ่ง
โดย
คันว่าน้องนุ่นว่าว่าเราไม่ได้สิทธิ์ผู้เดียวนี่บ่ได้
โดยได้
บ่ได้พอเราออกมาก็ต้องให้พ่อเราอยู่ เนาะให้เราอยู่นำ
โดยเพราะว่าได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดให้ทั้งสองเนาะ
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดให้เบิดสองคน อ่าแล้วก็ พอน้องนุ่นก็เช่นกันคันว่าเราว่า อัน ถ้าเกิดกรณีแม่นหยังที่ว่าเราว่า นอกจากว่าสองคนเราว่าชื่อกัน
โดย
<laughs> อันชุดว่าเราอยากขายอะนะ
โดย
อ่าในอนาคตเออ ถ้าหากว่าสองคนนี่ ผู้ใดผู้หนึ่งบ่พร้อมนี่แม่นขายบ่ได้อันนี้เว่าเว่าเผื่อไว้
ในกรณีที่
ให้ ให้หลักฐานนี่เป็นคลิปเนาะ
โดย
โดย
ให้หลักฐานนี่เป็นคลิปอ่า เพราะว่าข่อยก็ได้ลมกับลุงเจ้าอยู่ดอกอยู่ไทยนะลุงใหญ่เจ้าน่ะเด้อ อ่าอ่ะไอ้แก้ว
โดย
ให้เลย เฮาก็สิได้ไปสานต่อทางอื่นบัดนี้
โดยแม่นแม่นได้ทำธุรกิจทางข้างเนี่ยเนาะ
อ่า แม่นแม่นก็ขอให้น้องนุ่นเพิ่นหาเงินหาคำได้เนาะกดมันกดมันก็ให้ได้หลายๆ
โดย
เช่นก็น้องเมย์น้องเมย์คือกัน
<laughs> คือกันเด้อน้องเมย์เด้ออ่าบ๊ายบายโอ้น้องเมย์งามนี่เนาะใหญ่เป็นสาวเลยบัดนี้
อ๋
อืม
โอ้ไปไปเมื่อก่อนเฮาก็ได้ไปแก้วบัดนี้เนาะ
อ อ่ะ ไปเด้อน้องเมย์เด้อ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เมื่อก่อนเด้อน้องเมย์เด้อเอาพี่น้องเอ้ย
ไป
ข้างหลังหลังใกล้นี่เนาะ
ไปสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งข้างหน้าบาดนี้เนาะ
ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ้
โอ
กะ
ถือว่าหลังใหญ่ พอสมควรน้องตุไซคิดว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ คันทาสีแล้วก็คันว่ามีงบทาสีแล้วก็ติดกะโหลนี่แฮ่งสิงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้แล้วบ่
อืม
น้องตู้ใส่
แป๊บหนึ่งเด้อ ฮะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นทางด้านหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทาง ทีมงานก็เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องตุไซเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่เพิ่นให้ ทีมงานมาเป็นสะพานบุญให้ให้เอื้อยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเดินทางตลอดปลอดภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี